สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาสอนโปรแกรม SmartBiz สามร้อยหกสิบหก นะคะ ในหัวข้อการปิดบัญชีรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่าย และปิดกำไรขาดทุนค่ะ โดยการปิดด้วยโปรแกรมนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่เมนูระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาที่เมนูปิดบัญชีนะคะ กดคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกเดือนที่เราต้องการปิดบัญชีค่ะ ของเมย์ก็จะเป็นเดือนมกรานะคะ จากนั้นก็ใส่คำอธิบายนะคะ ของเมย์ก็จะขอใส่เป็นปิดบัญชีรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ของเมย์ก็จะเขียนเป็นบันทึกปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ จากนั้นให้เรามากดคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นปิดทั้งบัญชีรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ จากนั้นให้เรากดตรงปิดบัญชีอัตโนมัติเพื่อให้โปรแกรมทำการปิดให้ค่ะ รอโปรแกรมสักครู่นะคะ ระหว่างนี้อย่าเพิ่งปิดหน้าโปรแกรมนะคะ เมื่อเรากดแล้วนะคะ ทางโปรแกรมมันก็จะรันรหัสหมวด สี่ แล้วก็หมวด ห้า ที่เป็นรายได้กับค่าใช้จ่าย โดยที่จะรันปิดบัญชีมาให้เราอัตโนมัติตามนี้เลยนะคะ ก็ให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้ง จากนั้นกดบันทึกค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการปิดบัญชีกำไรขาดทุนกันค่ะ โดยที่จะปิดด้วยโปรแกรมเหมือนเดิมนะคะ ให้เราไปที่ปิดบัญชีค่ะ จากนั้นให้เลือกเดือนมกรานะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกกดคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะคะ จากนั้นก็กดปิดบัญชีอัตโนมัติเช่นกันค่ะ รอโปรแกรมรันสักครู่ แล้วก็อย่าเพิ่งปิดหน้าต่างเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ ทางโปรแกรมก็จะรันกำไรขาดทุนของเรานะคะนำมาเข้ากำไรสะสมให้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องบันทึกบัญชีเลยนะคะ ให้เรากดบันทึกค่ะ ก็ขั้นตอนของการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายรวมถึงปิดกำไรขาดทุนก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ